อยากเป็นคนมีเครดิต อยากเป็นคนที่เครดิตการเงินดี ต้องเริ่มเป็นหนี้คำพูดนี้จริงหรือเปล่า เดี๋ยวคลิปนี้จะชวนทุกคนมาคุยกันครับ สวัสดีครับ ผมวิน Guru Living นะครับ วันนี้ครับผมจะมาตอบข้อสงสัยนะครับที่หลายๆคนถามผมเข้ามานะฮะ หลายคนเคยได้ยินมาครับว่าเออถ้าเราเริ่มต้นทำงานแล้วเนี่ยเราอยากจะเป็นคนที่มีเครดิตทางการเงินที่ดี หรือมีเครดิตว่างั้นนะครับ เราก็ต้องเริ่มไปขอสินเชื่อ หรือต้องเริ่มไปกู้เงินมานะครับ ธนาคารเขาถึงจะเห็นว่าอ๋อไอคนนี้มีเครดิตนะ ในอนาคตครับถ้าไปกู้อะไรเนี่ยจะมีโอกาสผ่านมากขึ้นดังนั้นคำถามคือถ้าเราอยากเป็นคนที่มีเครดิตทางการเงินนะครับ มันจำเป็นไหมที่เราจะต้องไปกู้เงิน หรือเป็นหนี้เป็นสินนะครับ เดี๋ยวจะมาตอบคำถามนี้กันนะฮะ ก่อนอื่นนะครับ ทุกคนต้องมาทำความเข้าใจกันก่อนนะครับว่าเครดิตทางการเงินคืออะไรนะครับ เครดิตทางการเงินคือประวัติการชำระหนี้นะฮะของเรากับสถาบันการเงินต่างๆครับ ไม่ว่าจะเป็นหนี้รถยนต์นะครับ หนี้บ้าน หนี้สินเชื่อบ้านนะครับ หนี้บัตรเครดิต หนี้สินเชื่อส่วนบุคคล หนี้บัตรกดเงินสดซึ่งเวลาเราไปขอสินเชื่อพวกนี้มานะครับ และถึงดิวที่เราจะต้องจ่ายชำระเขาในแต่ละเดือนเนี่ยครับ ประวัติการชำระของเราทั้งหมดครับ จะถูกจัดเก็บและบันทึกโดยองค์กรที่ชื่อว่าบริษัทข้อมูลเครดิตแห่งชาตินะครับ หรือที่ชื่อว่า NCB หรือในชื่อที่เราคุ้นหูกันว่าเครดิตบูโรนั่นแหละครับ และเพื่อนๆรู้ไหมครับว่าเครดิตทางการเงินเนี่ยมันสำคัญยังไงครับ คือทุกๆ ครั้งนะครับที่เราไปขอสินเชื่อกับสถาบันการเงินนะครับ เขาก็จะมีการเรียกขอดูนะครับ ประวัติเครดิตทางการเงินของเรา หรือประวัติการชำระหนี้ในอดีตของเราครับว่าเฮ้ยไอ้ลูกค้านายคนนี้มีประวัติการชำระเป็นยังไง ส่งตรงเวลาทุกงวดไหม หรือเคยมีประวัติการผิดนัดชำระเคยค้างชำระตอนไหนหรือเปล่านะครับ ดังนั้นมันถึงสำคัญมากๆนะครับว่าเราควรที่จะต้องรักษาเครดิตทางการเงินของเราให้ดีนะครับ ก่อนเราไปขอสินเชื่อ ซึ่งถ้าเราไม่เคยผิดนัดชำระนะครับ ยืมหนี้ที่ไหนมาแล้วเราก็จ่ายตรงเวลาจ่ายตามกำหนดเสมอนะครับ แบบนี้เครดิตทางการเงินของเราก็จะดีครับ ไปกู้สินเชื่ออะไรก็มีโอกาสผ่านสูงมากๆครับ ดังนั้นกลับมาที่คำถามของเราครับคำถามของเราคือเออถ้าเกิดว่าเพิ่งเริ่มต้นทำงานแล้วไม่เคยเป็นหนี้อะไรมาก่อนเลยอะครับจำเป็นไหมที่จะต้องไปหาเรื่องให้มันเป็นหนี้ถึงจะเริ่มเป็นคนมีเครดิตทางการเงิน ผมก็ต้องตอบตรงนี้นะครับว่าก็ไม่จำเป็นสักทีเดียวครับ คือเกณฑ์ในการพิจารณาสินเชื่อนะครับเขาก็จะดูอีกหลาย ๆ ปัจจัยประกอบกันครับ ซึ่งปัจจัยที่สำคัญที่สุดเลยครับคือสัดส่วนหนี้สินต่อรายได้นะครับ ยกตัวอย่างสินเชื่อบ้านแล้วกันนะครับ เพราะว่าเป็นเงินกู้ก้อนที่ใหญ่แทบจะที่สุดแล้วนะครับสำหรับทุกๆคนนะ ปกติสินเชื่อบ้านนะครับ ธนาคารเขาจะกำหนดสัดส่วนหนี้สินต่อรายได้ ให้ไม่เกิน สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ คือค่า ดี เอส อาร์ ห้ามเกิน สี่สิบเปอร์เซ็นต์ พูดง่ายๆครับ คือสมมุติรายได้เรา หนึ่งร้อย บาทครับ เราจะสามารถผ่อนหนี้บ้านหรือหนี้อื่นๆได้ไม่เกิน สี่สิบ บาทครับ อันนี้เป็นเกณฑ์กลางที่ธนาคารกำหนด ดังนั้นนะครับ ถ้าเกิดว่าใครรายได้ถึงเกณฑ์แล้วก็สัดส่วนหนี้สินเนี่ยไม่ได้เยอะจนเกินไปหรือไม่มีหนี้เลยอย่างเงี้ยครับ โอกาสกู้ผ่านมันก็มีนะครับ ดังนั้นคำแนะนำของผมนะครับว่าไม่จำเป็นที่จะต้องสร้างหนี้โดยที่เราไม่มีความจำเป็นต้องใช้มันนะครับ ดังนั้นนะครับสำหรับคนที่เพิ่งเริ่มต้นชีวิตการทำงานนะครับก็อาจจะเริ่มต้นจากการที่เราไปสมัครบัตรเครดิตก่อนก็ได้นะครับเพราะว่าการสมัครบัตรเครดิตเนี่ยก็ไม่ได้ยุ่งยากอะไรนะขอเพียงอายุงานเราถึงสักสามเดือนหกเดือนอย่างเงี้ยครับก็เริ่มสมัครบัตรเครดิตได้แล้วหลังจากนั้นครับเราก็เอาบัตรใบนี้แหละครับไปรูดค่าใช้จ่ายที่เราต้องจ่ายอยู่แล้วในชีวิตประจำวันย้ำนะครับว่าไม่จำเป็นต้องรีบไปสร้างหนี้ที่เราไม่ได้ใช้นะเช่นนะครับพวกค่าเดินทางค่าน้ำมันนะครับค่าบิลโทรศัพท์บิลค่าน้ำค่าไฟอย่างเงี้ยก็ convert กลับมาให้มันตัดจ่ายผ่านบัตรเครดิตครับและพอถึง due ฮะเราก็ไปจ่ายให้มันตรงเวลาตามกำหนดจริงๆทำแค่นี้นะครับเราก็จะเริ่มมีประวัติเครดิตการเงินแล้วนะครับก็จะถูกบันทึกข้อมูลไว้ว่าเออนายคนนี้นะมีการใช้ สามพัน สี่พัน ห้าพัน ต่อเดือนแล้วก็จ่ายตรงเวลาตามกำหนดในทุกๆเดือนนะครับทำแค่นี้แหละครับเครดิตทางการเงินก็จะดีแล้วในอนาคตครับถ้าเรามีแพลนว่าจะไปกู้ซื้อบ้านหรือขอสินเชื่ออะไรที่มันใหญ่ๆอย่างเงี้ยมันก็มีโอกาสผ่านยิ่งขึ้นนะครับย้ำช้าๆชัดๆนะครับผมไม่เห็นด้วยนะครับสำหรับการที่รีบไปสร้างหนี้ที่เราไม่ได้ใช้ที่เรายังไม่ได้จำเป็นเพื่อให้เรามีเครดิตนะครับทำแค่ที่ผมบอกแค่นี้ครับก็ถือว่าโอเคแล้วและถ้าเกิดว่าเราอยากจะเป็นคนที่มีเครดิตทางการเงินที่ดีครับจำกฎเหล็กสองข้อนี้ไว้นะครับข้อแรกครับไม่ว่าเราจะไปกู้สินเชื่ออะไรมาจากธนาคารอะไรหรือจากสถาบันการเงินไหนก็ตามนะครับเราควรจะต้องจ่ายให้ตรงเวลานะครับแบงก์บอกให้เราจ่ายวันไหนเราต้องจ่ายวันนั้นพยายามอย่า late นะครับคือเอาอย่างนี้แล้วกันนะว่าพยายามจ่ายให้ตรงเวลาจ่ายก่อนได้แต่ห้าม late เด็ดขาดเรื่องแรกครับเรื่องที่สองคือจ่ายตามจำนวนเงินที่แบงก์เขากำหนดเช่นเรารูดไป สามพัน เราก็ควรจ่ายให้เต็มจำนวน สามพัน นะครับทำกฎเหล็กแค่สองข้อนี้ครับเราก็จะเป็นคนที่มีเครดิตทางการเงินที่ดีในอนาคตไปกู้สินเชื่ออะไรก็มีโอกาสผ่านมากขึ้นนะครับทุกคนต้องไม่ลืมนะครับว่าเงินกู้ทุกก้อนที่เราไปกู้มาสินเชื่อทุกตัวที่เราไปขอมาครับมันไม่ใช่เงินฟรีๆนะมันมีภาระที่เราต้องจ่ายภาระนั้นก็คือดอกเบี้ยครับดังนั้นก็อย่าลืมเรื่องพวกนี้นะครับคิดไตร่ตรองทุกครั้งก่อนที่จะขอสินเชื่ออะไรไปก็ตามนะครับขอบคุณมากๆนะครับที่อยู่ติดตามกันมาจนถึงช่วงท้ายคลิปวิดีโอนี้นะครับสุดท้ายก่อนจากกันไปฮะผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับถ้าชอบคลิปวิดีโอนี้ในคลิปหน้าครับผมจะเอาคอนเทนต์ความรู้อะไรมาเล่าให้ทุกคนฟังกันอีกเนี่ยก็ต้องอย่าลืมกดติดตามกันไว้ด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ